มาพบกันกับบทวิเคราะห์รายวันประจำวันนี้กันนะครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชท็อป FBS ชลบุรี จากบทวิเคราะห์เมื่อวานราคาอยู่ในช่วงของ swing trade โค้ชได้ให้แนวต้านต่างๆไว้ ท่านใดเทรดในสถานะ sell ตามแนวต้านต่างๆที่โค้ชให้ไว้ วันนี้ราคาได้กลับตัวลงมาที่ 1,624 ก็สามารถทำกำไรได้ทุกท่านแล้วนะครับ สำหรับบทวิเคราะห์ของวันนี้เรามาดูกันใน Time Frame ใหญ่ที่ Time Frame H1 ราคายังอยู่ในกรอบของ downtrend อยู่นะครับ ประกอบกับ RSI ขยับตัวลงมา ซึ่งเป็นการยืนยันสถานะขาลงของ Time Frame ใหญ่ เมื่อทราบพฤติกรรมราคาใน Time Frame ใหญ่ยังเป็นขาลง เรามาวิเคราะห์สถานะการเทรดกันใน Time Frame ย่อยครับ ใน Time Frame ย่อยโค้ชจะมาวิเคราะห์ใน Time Frame M15 ใน Time Frame ย่อยราคายังมีการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบเทรนขาลงใน Time Frame M15 ความสัมพันธ์ระหว่าง Time Frame ใหญ่และ Time Frame ย่อยไปในทิศทางเดียวกัน ฉะนั้นสถานะการเทรดในวันนี้ก็จะให้เทรดในสถานะ sell เป็นหลัก โดยจะให้จุดเข้า sell ตามแนวต้านต่างๆ ดังนี้ ในสถานะ sell รอให้ราคาขึ้นมาที่บริเวณแนวต้าน 1 1,636 แนวต้านต่อมา 1,642 และแนวต้านสุดท้าย 1,646 ส่วนในแนวรับตอนนี้ยังไม่มีแนวรับที่ชัดเจน หากท่านใดต้องการเทรดในสถานะ buy ให้รอจังหวะและทำกำไรสั้นๆ เพราะว่าราคามีโอกาสที่จะเคลื่อนไหวไปในทิศทางขาลงตามกรอบเทรนหรืออาจจะเป็นการกลับตัวที่บริเวณนี้ได้สำหรับท่านใดที่ติดตามโค้ชฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โค้ชด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านพอร์ตฟ้ามีกำไรไปด้วยกันทุกวันครับ สวัสดีครับ